ก็ขอสวัสดีครับท่านผู้ชมพบกับผมอีกเช่นเคยครับช่อง Trang Channel นะครับสำหรับวันนี้ผมก็จะมาแจกรหัสเน็ตฟรีของค่าย dtac นะครับ ก็จะมีด้วยกันทั้งหมด 7 ตัว 7 รหัสนะครับแต่ก่อนจะไปรับชมรับฟังนะครับ ก็ช่วยกดถูกใจกดกระดิ่งกด subscribe และกดติดตามกันด้วยนะครับ และทุกครั้งนะครับก่อนที่จะกดสมัครทุกครั้งนะครับ ก็ไม่ควรมีเงินติดค้างไว้ในซิมนะครับเพื่อการหักเงินย้อนหลังนะครับ และรหัสของเน็ต dtac นะครับก็จะมีทั้งรหัสเน็ตตัวใหม่แล้วก็รหัสเน็ตตัวเก่านะครับ แต่ก็ยังสามารถกด สมัครใช้งานได้อยู่นะครับพร้อมแล้วนะครับไปรับชมเน็ต dtac ตัวที่ 1 กันเลยนะครับ เน็ต dtac ตัวที่ 1 กดดอกจัน399 ดอกจัน114 สี่เหลี่ยม ก็จะเป็นเน็ตความเร็ว2กิกระยะการใช้งานนาน 7 วันนะครับ เน็ตตัวที่ 2 นะครับ เน็ตตัวที่ 2 กดดอกจัน104 ดอกจัน850 สี่เหลี่ยม ก็จะเป็นเน็ตความเร็ว2กิกระยะการใช้งานนาน 1 วันนะครับ เน็ตตัวที่ 3 นะครับ เน็ตตัวที่ 3 กดดอกจัน903 ดอกจัน851 สี่เหลี่ยม ก็จะเป็นเน็ตความเร็ว 10 กิกนะครับระยะการใช้งานนานถึง 30 วันนะครับ เน็ตตัวที่ 4 นะครับ เน็ตตัวที่ 4 กดดอกจัน103 ดอกจัน850 สี่เหลี่ยม ก็จะเป็นเน็ตความเร็ว 2 กิกระยะการใช้งานนาน 7 วันนะครับ เน็ตตัวที่ 5 นะครับ เน็ตตัวที่ 5 กดดอกจัน399 ดอกจัน112 สี่เหลี่ยม ก็จะเป็นเน็ตความเร็ว 1 กิกระยะการใช้งานนาน 1 วันนะครับ เน็ตตัวที่ 6 นะครับ เน็ตตัวที่ 6 กดดอกจัน103 ดอกจัน8 สี่เหลี่ยม ก็จะเป็นเน็ตความเร็ว1กิกระยะการใช้งานก็นาน 7 วันนะครับ เน็ตตัวที่ 7 ตัวสุดท้ายนะครับ รหัสเน็ตตัวที่ 7 กดดอกจัน104 ดอกจัน500 สี่เหลี่ยม ก็จะเป็นเน็ตความเร็ว1กิกระยะการใช้งานนาน 1 วันนะครับ ก็ครบไปทั้ง 7 ตัว 7 รหัสแล้วนะครับ ก็ลองกดสมัครกันดูให้ครบทุกตัวทุกรหัสนะครับ ถ้าซิมของใครนะครับตรงตามเงื่อนไขนะครับ ก็สามารถกดสมัครใช้งานได้นะครับ